สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ แล้วก็พบผมเช่นเคยนะครับ โอเค วันนี้ก็อยู่กันกับแอป Wi commerce นะครับ Wi commerce แอปนี้คืออะไรนะครับ มันเป็นแอปคล้ายกับ คล้ายๆกับแอป Wallet นะครับ ก็เป็นกระเป๋าเงินออนไลน์นะให้เราสะสมเงินไว้ในนี้นะครับ สามารถเติมเงินได้นะครับ โดยมีค่าตอบแทนเพิ่มเติมนะก็คือสมมุติเราเติม สิบ บาท อาจจะได้เพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เติมร้อยนึงอาจจะเพิ่มได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วความพิเศษของแอปนี้มันคืออะไรนะก็คือตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นนะครับใส่รหัสโค้ดเราจะรับเพิ่ม สิบเก้า บาททันทีนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้เงินเติมมือถือฟรีเนี่ย สิบเก้า บาท สามารถดาวน์โหลดมาแล้วใส่โค้ดนะครับ แล้วก็รับเงิน สิบเก้า บาท สามารถเติมเงินได้เลยนะฮะ ก็วิธีการทำนะครับให้ไปโหลดมานะครับ หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปก็ได้ ผมจะพาไป ที่แอปโหลดเลยนะครับ ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับ พอสมัครเสร็จแล้วนะครับ โหลดมาสมัครเรียบร้อยนะครับ เข้าโปรโมชั่นโค้ดตรงนี้นะฮะ อ่า เห็นรหัสด้านข้างหรือเปล่าครับ อ่า ให้ใส่เข้าไปเลยนะครับ เอส จี นะครับ ห้าห้า อ่า อาร์ ซี เอ็ม นะครับ เราใส่รหัสนี้เราจะได้ทันที สิบเก้า บาทนะครับ หรือว่ารหัส เพิ่ม อ่า โปรโมชั่นก็ได้นะครับ รหัสเพิ่มเพื่อนนั่นเองครับ คนใส่นะครับจะได้ สิบเก้า บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นรหัสที่เราแนะนำนะครับ เราตัวเรานะครับจะได้ เก้า บาท แล้วคนใส่จะได้ สิบเก้า บาทนะครับ ถือว่าวินวินกันไปนะ คนใส่จะได้เยอะกว่า สิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าสำหรับใครที่ไม่ต้องการไป แนะนำเพื่อนเนี่ยนะครับ ก็ มีทริคก็คือถ้าเรามีโทรศัพท์ที่บ้านทั้งสองเครื่องเนี่ยนะ ก็แนะนำคนที่บ้านก็ได้เราก็มาสมัครเองนะครับ เราก็จะได้เพิ่มอีก เก้า บาท เก้า บาท เก้า บาทเรื่อยๆนะครับ โอเค เงิน สิบเก้า บาทเนี่ยครับ เอาสำหรับตรงนี้ก่อนนะ ใช้รหัสแค่นี้ รหัสนี้ สิบเก้า บาท ทำอะไรได้บ้างเนี่ยครับ เติมเงินถือเลยฮะ อ่า ให้เรียกค่ายของเราเลยนะครับ เติมได้เลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเติมค่ายไหนนะครับ เติมไปเลย สิบเก้า บาทนะครับ อ่า นี่ครับ เลือกได้เลยนะครับ ตั้งแต่ สิบ บาท ยันเติมได้ยัน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ โอเค ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ สามพัน นะครับ สามพันสองร้อย นะครับ ผมก็สามารถเติมเงินได้นะครับ ฟรีๆเลยนะ โอเค สำหรับแอปนี้เนี่ยลืมบอกไปว่าจะหมดอายุในการใช้รหัสโค้ดเนี่ยวันที่ สิบสาม ประมาณ ห้าทุ่มเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะเขาจะเปิดให้เพิ่มอัตราขยายเวลาหรือเปล่านะ แต่ทางแอปแจ้งมาแล้วว่าวันที่ สิบสาม นะครับ สิบสาม ห้าทุ่มนะครับ ก็ยังเหลือเวลาประมาณเกือบสองวันเนี่ยยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็อยากให้รีบสมัครนะครับสำหรับคนที่ยังไม่สมัครนะ โอเคนะครับ ผมจะมาแลกของรางวัลให้ดูดีกว่านะ ผมขอแลกเป็นบัตร เงินสด ทรูมันนี่ แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันสามารถเป็นแปลเป็นเงินสดได้นะครับสำหรับบัตรเงินสด ทรูมันนี่ นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ก็ ใส่เงินสด ทรูมันนี่ เนี่ยก็กดเข้าไปเลยนะครับ เราอยากได้อะไรก็ซื้อนะนะครับ เรามีเงินแล้วนะครับ สามารถซื้อได้เลยนะครับ ถ้าเรามีเงินในระบบแล้วนะครับ สิบเก้า บาทเพื่อนๆไปเติมเงินนะครับ แต่นี้ผมจะแลกบัตร True ให้ดูแล้วกันนะ เมื่อกี้ผมมี สามพันสองร้อย นะ ผมซื้อไปพันหนึ่งเลยแล้วกันนะ พัน True นะฮะ อ่ากดซื้อบัตรเติมเงินครับกรอกรหัสธุรกรรมนะฮะรหัสธุรกรรมนี้เพื่อนๆจะได้ตอนที่เพื่อนๆสมัครครับเขาให้เพื่อนๆตั้งเองนะครับจะไม่ใช่รหัสผ่านนะแต่เป็นรหัสทำธุรกรรมครับมันจะไม่เหมือนกับรหัสผ่านนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวกรอกรหัส ธุรกรรมก่อนนะ อ่ากรอกแล้วกดยืนยันนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับก็ได้แล้วขึ้นมาอย่างนี้นะครับอ่าสถานะก็ขึ้นเลยนะครับวันที่สิบสองเดือนสามนะครับ สามทุ่มครึ่งนะฮะ จำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับบัตรเงินสด True Money นะครับก็จะได้ serial number นะครับกับ password มาให้ดูที่ password เป็นหลักนะครับโอเคนะครับผมก็จะนำเราตรงนี้เราสามารถไปเติมได้เลยนะ โอเคผมก็จะ อ่าไปแปลงเป็นเงินแล้วกันนะครับ สิทธิพิเศษตรง True Money เราสามารถแปลงเป็นเงินได้นะครับโอเคผมขอจดเลขก่อนนะครับ อ่าใครที่ยังกำลังจะเติมรหัสผมนะไม่ทันผมนะเพราะว่าผมเติมไปแล้วเนี่ย อ่าโอเคอันนี้ก็คือรหัส True Money ผมขอเช็คก่อนนะครับเก้าหกแปดหนึ่ง โอเคถูกต้องนะครับจากนั้นนะครับให้เราผมจะไปเติมแล้วกันนะครับผมจะเติมเข้า wallet ของผมนะฮะ อ่านะมาดู wallet ผมกันนะครับ อ่าตอนนี้นะครับอ่า อ่าตอนนี้ wallet ผมมีเงินอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับผมจะเติมไป หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะผมจะไอ้รหัสเมื่อกี้นะครับไปไหนละ ผมจะเติมเจ้ารหัสเมื่อกี้เข้าไปนะครับ อ่านะครับก็เปิดรอไว้ก่อนนะครับ ผมใช้ receiver เข้ามาผมใช้ mirror เข้ามาในจอ เวลาเติมนะครับเวลาเปลี่ยนบัตร True เป็นเงินเนี่ยให้กดดอกจันสี่ห้าหกนะครับแต่เบอร์เราต้องเป็นเบอร์ True ด้วยนะครับ เป็นเบอร์อื่นก็สมัคร True Wallet ได้ครับแต่จะใช้ฟังก์ชันนี้ไม่ได้ อ่านะครับจากนั้นกดสี่เหลี่ยม ขาดไปตัวหรือเปล่าเนี่ยนะ เดี๋ยวผมขอเช็คอีกทีนะครับ อ่าขาดจริงด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นสองนะ เติมบ่อยจำได้นะครับว่ามันเลขเก้ามันจะ เอ้ยเลขสี่มันจะดันไปตรงนี้โอเคผมจะกดเติมนะครับ ไปยังเบอร์ True นะครับ อ่ามันจะเข้า True Wallet อัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้คือสิทธิพิเศษสำหรับคนที่ใช้ Wallet นะครับสมัครฟรีนะฮะ Wallet อ่าจากนั้นรอข้อความเข้านะครับแป๊บหนึ่งนะไม่นาน นับสามก็เข้าเลยครับหนึ่งสองอ่าสามอะไรอย่างเงี้ยเข้าเลยครับ โอเคก็ข้อความมาว่า ได้รับ หนึ่งพัน บาทเข้า True Wallet อ่า นะครับภาษีหนึ่งร้อยสี่สิบบาทก็โอเคอยู่นะครับ อ่าเราไปดูใน True Wallet นะครับ อ่าส่งมาแล้วนะฮะ โอเค อ่าโอเคครับเวลาทำไมเงินไม่เพิ่มเนี่ยเราไม่ได้ refresh นะครับกดลากลงมาครับ อ่าลากปุ๊บเงินเด้งขึ้นมานี่นะครับ อ่า โอเคครับแลกได้ชัวร์นะครับถ้าเพื่อนๆสามารถอ่าโหลดไปนะครับแล้วก็ใส่ รหัสนะครับหรือว่าเราจะถ้าเราใส่รหัสตอนแรกเราก็ได้สิบเก้านะครับเราสามารถเติมเงินได้เลยฟรีๆนะครับอันนี้ผมสาธิตในการแลกบัตรนะครับ ถ้าใครจะแค่เติมเงินนะครับโหลดมาเติมเสร็จก็เราไม่พอใจเราก็ลบก็ได้นะครับสำหรับเขาก็ลองให้เราดูว่าเราพอใจสำหรับการใช้แอปนี้ไหมผมว่ามันก็สะดวกดีนะ ก็คล้ายๆกันอ่านะครับก็โอเคนะ โอเคเราถอยหลังไปเนี่ยเงินเราก็จะยุบลงไปนะ อ่ายุบลงไปนะครับ หนึ่งพัน นะ แต่หลายคนลองบวกลบดูคูณหารดูแล้วมันจะลบไปประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะเพราะว่าเขาคืนมาให้เรา สามเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คือสิทธิพิเศษสำหรับคนที่ใช้แอปนี้นะเขาได้คืนให้ สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับ True Money เลยนะ ซื้อร้อยก็คืนให้สามบาทเนี่ยซื้อพันคืนให้สามสิบนะครับ โอเคผมก็จะ อ่า รีวิวตรงไหนดีนะ เติมเงินมันก็เติมได้นะครับเราก็เลือก เครือข่ายเราเนี่ยครับก็กดเติมเหมือนกันนะ โอเคผมจะลองเติมให้ดูก็ได้ครับ โอเคผมจะเติมสัก ผมอ่าสิบเก้าบาทแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนแรกมันเข้าสิบเก้าบาทใช่ไหม อ่าก็ตอนแรกเนี่ยสิบเก้าบาทนะครับ ก็ถ้าใครใช้ ดี แท็ก เนี่ยไอ้ เอ เอส เนี่ยมันจะมีสิบกับยี่สิบเลยนะครับโอเคผมเติมยี่สิบแล้วกันนะครับอ่าตรงนี้ใส่เบอร์เรานะครับ ใส่เบอร์เราไป โอเคนะครับจากนั้นกดเติมเงินทันทีครับ อ่านะครับจากนั้นกดเติมเงินทันทีนะครับ ตรงนี้ให้ใส่รหัสทำธุรกรรมนะฮะ ใส่เสร็จแล้วกดยืนยันนะครับ อ่าแล้วก็รอเงินเข้าเลยนะฮะ อ่านะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าขึ้นมาตอนแรกเป็น True ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเติมเงินมือถือนะครับเติม เอ เอส นะครับให้เบอร์นี้นะเวลานี้นี่นี่นะครับโอเคเราก็ข้อความผมก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อความ เอ เอส เข้าอีกนะ อ่าเนี่ยก็มีข้อความจาก เอ เอส เข้ามาด้วยนะครับ คุณได้เติมเงินยี่สิบบาทนะครับ อ่า นี่ฮะ อ่า นี่ครับ คุณได้เติมเงิน ยี่สิบ บาทนะ เวลา นะครับ เวลาใกล้เคียงกันนะ ในมือถือนะครับ อ่า นะครับ balance เหลือนะครับ โอเค นะสำหรับแอป Wi commerce นะครับ ก็จ่ายจริงแน่นอนนะครับ เขาเป็นช่วงทดลองนะครับสำหรับแอปนี้นะ ถ้าเพื่อนๆสามารถแนะนำได้ก็แนะนำได้ก็เพิ่มส่วนละ เก้า บาทนะครับ หรือว่าจะใช้เครื่องที่บ้านก็ได้นะครับ มีสัก สองสามเครื่องนะครับ ก็ สามสิบ สี่สิบ นะครับ อาจจะได้ True Money สักหนึ่งใบนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้บัตร True ฟรีๆเนี่ยนะครับ ก็มีช่องทางนะครับ หรือว่าลองลองโพสต์ลง Facebook ก็ได้นะครับ หน้าวอลเราเนี่ยนะ อาจจะมีคนสนใจก็ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีคำถามสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากนะครับ แอปนี้นะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับ Subscribe Channel รวมถึง